ช่วงดีที่สุดสำหรับลูกค้าจะซื้อรถกับเฮียยุทธนะครับ เพราะว่าเฮียยุทธเปิดเต็นท์ใหม่นะครับ เป็นสาขา สอง คือเทพารักษ์ซอย สี่ นะครับ เดี๋ยวเฮียยุทธจะปักหมุดไว้ให้ในในในโซเชียลนะครับ แล้วเพื่อนๆก็ตามกันดูนะครับว่าเอ่อเราจะหากันได้ยังไงนะครับ โปรโมชั่นมีอื่นอีกมากมาย อยากให้เพื่อนๆเข้ามาดูเข้ามาชมมาลองขับรถดู มาเช็คเครดิตฟรีกันดูนะครับ Prerunner สีดำเป็นรีโวคันนี้นะครับเฮียยุทธจะให้เป็นกรณีพิเศษเลยนะครับ ให้ทักเข้ามาเลยนะครับ ใครสนใจ คันนี้มีข้อพิเศษก็คือตัวสูงเป็นออโต้นะครับ แล้วก็อ่าเป็น cab เปิดได้นะครับล้อเฮียยุทธเปลี่ยนแล้วปอดขอบ สิบแปด นะครับ ใครสนใจที่อยากอะไรได้สิทธิเพิ่มเติมก็อ่าเข้ามาได้เลย ในเรื่องของอาสิทธิพิเศษนะครับ ถ้าเครดิตดีเนี่ยอ่าเสียบบัตรปุ๊บเราเครดิตดีเราก็สามารถให้คูปองท่านได้เลย หนึ่งพัน บาทนะครับ วันออกรถท่านก็ได้อีกคูปองน้ำมันอีก สามพัน บาทนะครับอาออกรถแล้วก็ยังแถมอื่นๆอีกมากมายช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับ แล้วก็อ่าขับรถผ่อนปีขับรถปีนี้ผ่อนปีหน้านะครับ แล้วก็โปรโมชั่นโปรโมชั่นอีกอื่นอีกมากมายยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับ เพราะว่าอาตอนเนี้ยอ่า